เล่นด้วยสิได uh? er ้อยากเห็นจับเมื่อเขาทำจริงจะเกี่ยวอะไรตรงไหนก็ยังแอบสงสัยว่าอ้าวเขาไปไหนอ่ะแฟนมีไปไหนหรอไแ่ให้หน่อยจับอะปี๖ไป็นไรโดนยิงไม่เนหรอ ยาของก่อนเอาไหมถามใครล่ะถามพี่เลยเรยเอาอ่ะใสเองได้เอาไว้แค่เบอร์หนึ่งไม่เปิดกล่องเอาเดี๋ยเปิดกล่องปะไม่เอาถามเบอร์หนึ่งเ,เบอร์หนึ่งเอาหรือเปล่า ไม่ต <chat> ั้งใจให้เหนมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นอย่ามามองอย่างนั้นฉันไม่ล e l ล o h ลว่ามีอะไรหรือเปล่า เ,เค่จะถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าก็าไม่เป็นไรนิดหรอทำไมดูเหมือนไม่โอเคเลยที่เรามาเล่นกับตีเธอก็ไม่เป็นไรก็ปกติดีนะแล้วทำไมเธอกดห้าทางเชิ่คอ,อเสียฉันล่ะเอ๊ะเรารู้ได้ไงว่าเรากดเฟเธออ๋อเธอไม่ได้กดเสียฉันหรอกหรอเราอาจจะกดเฟตี้เราก็ได้นะสำคัญตัวเองเกินไปหรือเปล่า โอเคไม่ได้กดก็ไม่ไม่ได้กดแค่จะมาถามแค่รู้ใช่ไหมใช่แค่นี้แหละเธอไม่ได้ติดใจอะไรกับเราใช่ปะแค่เรามาเล่นกัตี้เธออ้าว